เอา
อ้าว
โฆษณามันคือค้างอยู่เอา
อ้าว
มึงเห็นปะนี่คลิปมันเริ่มแล้วนะ
เห็นเห็น เออคิดว่า
มึงเล่นกูละ มึงมึงจะโฆษณากูเกินไปหรือเปล่า มึงจะโฆษณากูเกินไปหรือเปล่า
<laughs>
สวัสดีครับเรียกผมว่าโจนะครับแล้ววันนี้ผมมาแล้วตามคำขอ skibidi มึงรู้ป่ะ
เออ
ก่อนก่อนทำคลิปเนี่ยกูไปหาน้องกูมาไว้วันนั้นอ่ะกูไปกูไปหาน้องกูแล้วน้องกูไม่ได้เจอนานนะถามมันว่าเอ้ยมึงเป็นไงวะมันก็บอกผมดูคลิปช่องพี่อยู่นะครับผมเฮ้ยเราดูดูเลยดู
เออ
Skibidi อย่างเดียวเลยครับโอ้ยกู กูภูมิใจมากเลยพี่น้องเนี่ย
<laughs>
เหี้ยแล้วกูว่ามันก็บอกกูว่า อ่าอะไรอ่ะ ในในห้องอ่ะมันก็ดูคือมันมันอยู่มันเรียนอยู่ประมาณมมมหนึ่งมสองนี่แหละนึกออกปะ
อา
แล้วมันก็ดูเว้ยกูก็แบบอ๋อเหรอเด็กมหนึ่งมสองเขาเขาเขาก็ดูกันอย่างนี้เหรอกูก็ไม่รู้ไงกูเลยถามเพื่อนมึงดูกันด้วยเหรอทั้งหมดอ๋อไม่ครับมีผมคนเดียวดูในห้องอ้าวไอ้เหี้ยสรุป คือคือไงเนี่ยคือมันดูเยอะไหมหรือหรือไม่เยอะหรือว่าหรือไง
<laughs>
ไม่รู้น้องกูพูดงั้นอ่ะไงท่านี้ไง
<laughs> ไม่รู้
อืม แล้วก็เหมือนมีคนมาด่ากันในคอมเมนต์กูด้วยปะ ใช่ไหม
<laughs> เออ เหยใช่
อืม นี่ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นแซวช่องช่องผมมันเป็นช่องขี้แซวอยู่แล้วนึกออกไหม ไอ้คนคนนี้เขาแซวถูส้วมมันเด็กบอกก็ก็แซวได้ครับแซวได้ไม่ไม่ได้มีอะไรครับไม่ต้องไม่ต้องไปจริงจังกับมันมากไม่ผมเราไม่ไม่ต้องอะไรอ่ะ เราไม่ต้อง
อย่าไปคิดเยอะไอ้เหี้ย
อย่าไปคิดเยอะอะไรขนาดนั้นดูก็ดูไม่ดูก็ไม่เป็นไรแต่ช่องผมมันเป็นช่องที่ขี้แซวอยู่แล้วครับแต่ก็ อย่าอย่าอย่าด่ากันเลยครับช่องผมครับอย่าอย่ามาด่ากันเลยในคอมเมนต์นะครับ พยายามพยายาม ด่าได้แต่กูล้อเล่นล้อเล่นแต่ถึง ไม่ได้ล้อเล่นนะคลิปแชงส่วนใหญ่ก็มีแต่คนมาคอมเมนต์ด่ากูเลยอันนั้นก็ช่วยผมได้นะ <laughs> ปกติแล้วดูดีกว่าไหม สามนาที part หนึ่งอีกแล้วไอ้เหี้ยขึ้น part หนึ่งอีกแล้ว แป๊บนะกู
ภาค หนึ่ง สามนาที
แล้วกูจะได้ดูเออโอเคไอ้เหี้ย
อ๋อ มาอยู่ มาอยู่
มาอยู่ ไอ้เหี้ยแม่งเอามาหมดเลยคนนะพี่จงพีจีเหี้ยเลยแต่ ว่าล่ะ
เฮ้ย สู้กันเอง
สรุปมัน เอาแม่งไม่บีซีไปเหี้ย
<laughs>
แม่งเอาถังน้ำมันมาติดไอ้สัตว์ เนี่ยแล้วสรุปคือมัน ฝ่ายไหนหรืออะไรกันแน่เนี่ยทำไมบางคนบอกว่ามันมีฝ่ายเยอะพี่อะไรหลายฝ่าย
เออ งงหมดแล้วตอนนี้ <chuckles>
มันก็โถส้วมมั้งวะไอ้สัตว์ แต่ตอนที่แล้วมันร่วมมือนะไอ้ไอ้กล้องกับไอ้นั่นน่ะ โอ้มึงมวยหมดเลยเนี่ย
เออ
อันนี้อันนี้อะไรวะ เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ย เอ้า เอ้าไอ้เหี้ยมันมันฆ่ากันเองอ่ะไอ้เหี้ยกูเลย นั่นแหละ นั่งมิสเตอร์บีทเลยสัตว์
<laughs>
เฮ้ย ใครแม่งขับรถมาวะ เอ้า เอ้า
โอ้
อย่ายิงอย่ายิงอย่า
อย่าอย่า อย่า
ไอ้เหี้ยคือแม่งขับมาแบบมาช่วยอ่ะแล้วแม่งโดนยิงกันหน้าแม่งเจ็บเลยมึงมือเลย
<laughs> มันเบียด
แล้วจะเอานี่กูเห็นอย่างวะอย่ามึงยิงมันมัวเลยดิ เยี่ยม ไอ้เหี้ยคนดีนะไม่ยิงมิสไซล์ใส่มันตายห่าอะไรเงี้ย
<laughs> <laughs>
มันยิงทำไมวะ กูไม่รู้ไอ้เหี้ยกูก็กูก็ยิงไปอะ
<laughs>
มันก็น่าเหมือนกูกูก็ยิงไงนั่นเองอะไอ้เหี้ยนั่งรถเข็นหนีไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย อืม ยังไงอะ อ๋อ คือพวกมึงเก่งเลยไหมเนี่ย เอาต่อยแม่งเลยสัตว์มานี่ดิเออเอาแทงแม่งเลย
อุ้ย
ยิงไม่เข้านะไอ้เหี้ยอ้าวไปเอาปืนเข้ามาได้เลยเว้ย ที่กูนึกว่าเหมือน อะไรนะเหมือน เหมือนเกมอะไรวะไอ้เหี้ย มาหับอะไรกันโอ้
โอเค
เอาชนกูเลย ยังไม่ตาย พูดว่าอะไรนะกูบายวะกูกูบาย
ไม่อะ
โอ้ย ลูกพี่ใหญ่ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้มันก็ดูกล้ามใหญ่กว่าเพื่อนนะวะมันก็เตี้ยละ ตัวนี้มันก็ดูแน่นนะวะ
<laughs> ตัวใหญ่
อ๋อคือเอาปืนมันยิงมันได้เหรออย่างนี้เหรอ กูไม่รู้นะ โอ้ยกิ๊กกี้ตัวนี้
เป็นแก๊งหมวกกันน็อก
เฮ้ยเจ๊เจ๊
เย้
เจ๊นี่โคตรเท่เลยสัตว์เมียบานเลีย โอ้ยเท่จริงเลยตัวนี้กล้ามใหญ่ด้วย อ้าวอะไรอีกอะ
ตัวใหญ่
แม่งมามาไปเรื่อยพวกมึงเลย โอ๊ยโอ้พังละ
เออ
ใครจะมาช่วยกูอีกไหม อะไรอะ
นี่อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ยมาแต่หัววะ นี่ เหี้ยอะไรวะ
กล้องผสมโถส้วมเหรอ
หุ่นยนต์ใหม่
<chuckles>
ใช่บอกมันผสมโถส้วมอยู่ปะ
ไม่ได้เห็นหัวโถส้วมข้างบน
ไหนกูก็ไม่เห็น
โอ้มีเหรอ
ไม่รู้
<chuckles>
แต่ที่รู้ก็มันจะจบแล้วแหละ ไหนโถส้วมวะมันไม่ใช่เหรอ ไอ้เหี้ยเนี่ยมันก็ขี่มา
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอชุดขาว
ใครไม่รู้ไอ้เหี้ย
<chuckles> ใครอีกแล้ว
แม่งเยอะไปหมดเลยแม่งเพิ่มเข้ามาไม่รู้คือเหี้ยอะไรละ
ตัวไหนตายบ้างตัวไหนเพิ่มบ้างกูไม่รู้แล้วเนี่ย
เออที่ไม่ดีแม่งตัวเดี๋ยวมันตายแล้วมันกลับมาใหม่วะไอ้ที่มันแบบโยนปืนให้ไม่รู้ไอ้เหี้ยรู้แค่มันมันใครไม่รู้อะ
เออ
เนี่ยซื้อโอ้มีฮอตมีฮอตเคสโทรศัพท์ด้วยเว้ยที่มันโคตรเท่อะ เยโดซื้อให้ผมลองซื้อเลย
เดี๋ยวดู โคตรเท่ <chuckles>
เก้าร้อยบาท เก้าร้อยบาทอะโคตรแพงนี่ไม่รู้บาทหรือเหรียญน่าจะบาทถ้าเหรียญนี่มึงจะเกินไป
โอ้เก้าร้อยเหรียญนี่โอ้โห
อืม โอ้ น้องกูดูอยู่บ้างมา ถ้ามึงดูมึงคอมเมนต์ด้วยนะมึงดูอะลองคอมเมนต์ดูให้ให้กูรู้ว่าเป็นมึงคอมเมนต์นะกูจะรอดูว่ากูจะเดาถูกไหมรอดูด้วย
<chuckles> จะเหลือ <laughs> <chuckles>